สวัสดีทุกๆคนวันนี้เราอยู่กันที่วังโพแค้มป์ปิ้ง จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้เราจะมาพักผ่อนในบรรยากาศธรรมชาติ ริมแม่น้ำแควที่จังหวัดกาญจนบุรี บรรยากาศสดชื่นร่มรื่น เหมาะแก่การมาแคมปิ้งนอนเต็นท์หรือนอนบ้านพักริมแม่น้ำเนาะบรรยากาศโดยรอบก็จะมีผู้คนมากางเต็นท์และปิกนิกปาร์ตี้กันนั่นเอง และวันนี้เรามาดูเต็นท์ที่เราพักคือเต็นท์ขนาดใหญ่ สามารถนอนได้ประมาณ 2-3 คนนะ เต็นท์ละ 500 บาท บรรยากาศข้างในเต็นท์ก็ประมาณนี้เปิดเข้าไปก็จะมีหมอนมีที่รองนอน แล้วก็มีผ้าห่มมีพัดลมให้เนาะมีปลั๊กให้อยู่ข้างนอก ก็ถือว่าสะดวกสบาย และนอกจากนี้ยังมีบ้านพักให้พักอีกด้วยเป็นห้องแอร์ราคาก็ประมาณ 900 บาท พักได้ประมาณ 2 คนมีตู้เย็นมีห้องน้ำมีอุปกรณ์พื้นฐานทั่วไป ก็อำนวยความสะดวกได้ในระดับหนึ่ง และที่พักก็ยังอยู่ติดกับริมแม่น้ำมีวิวสวยๆ ตอนเย็นก็สามารถสั่งหมูกระทะมาทานได้ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเล่นกับน้องช้าง อาบน้ำช้าง หรือว่าให้อาหารช้างประมาณนี้เนาะ แต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายด้วย และช้างที่นี่ก็เป็นช้างที่น่ารักขี้เล่นสำหรับใครที่ชอบเล่นกับน้องช้างบอกเลยว่าต้องไม่พลาดที่จะมาพักผ่อนและเล่นกับน้องช้างที่นี่ นี่ก็คือมุมสูงมองไปดูน้องช้าง ก็ถ้าจะให้อาหารที่นี่เขาก็จะให้เป็นกล้วยดิบกิจกรรมต่อไปที่เราจะพาไปดูนั่นก็คือการล่องแพไม้ไผ่ล่องแพเปียก ราคาประมาณ 100 บาทเนาะช่วงที่เราไปก็เป็นฤดูฝนน้ำค่อนข้างสูงอยู่ในระดับที่ปลอดภัยสามารถลงไปล่องแพได้ ก็ถ้าไปกันหลายคนก็จะล่องแพกันอย่างสนุกสนาน เวลาใช้ในการล่องแพก็ไม่เกิน 30 นาที ชมทัศนียภาพรอบข้างเป็นป่าไม้ท้องฟ้าสวยงามร่มรื่น อากาศเย็นสบายมากเลยและน้ำที่นี่ก็สามารถเล่นได้ แต่ก็ควรจะใส่ชูชีพไว้ด้วยเพื่อความปลอดภัยนั่นเอง แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในทริปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย